คุณกำลังฟัง วันโอวัน พอดแคสต์ เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
วันโอวัน In Focus เจาะไฮไลท์เด่น เศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งไทยและเทศ โดยกองบรรณาธิการ The วันโอวัน ดอท เวิลด์
สวัสดีค่ะ วันโอวัน In Focus สัปดาห์นี้ท่านผู้ฟังอยู่กับเตย วัจนาวรยางกูล บรรณาธิการ The วันโอวัน ดอท เวิลด์
และผมเบนวงศ์พันธ์อมรินทร์เทวาครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เอ่อ เมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะ เป็นช่วงที่ธนาคารโลกเนี่ยเริ่มเก็บข้อมูลรายได้แต่ละประเทศ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีประเทศรายได้ปานกลางอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ประเทศ แต่พอเวลาผ่านไป ห้าสิบ ปีนะคะ มีเพียง สิบสาม ประเทศที่สามารถหลุดพ้นสถานะรายได้ปานกลางขึ้นมาเป็นประเทศร่ำรวยได้ ซึ่งใน สิบสาม ประเทศนั้นนะคะ คือนอกจากประเทศที่ได้ประโยชน์จากการเข้าสหภาพยุโรป ประเทศที่เป็น เอ่อ เกาะขนาดเล็ก แล้วก็ประเทศที่ขุดเจอน้ำมันแล้วเนี่ย ก็จะมีอิสราเอล ฮ่องกง สิงคโปร์ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และไต้หวันนะคะ ที่กลายมาเป็นโมเดลการศึกษาว่ามีเครื่องมืออะไรที่ประเทศเหล่านี้ใช้ขับเคลื่อนจนก้าวสู่ เอ่อ จากโลกที่สามนะคะ มาสู่โลกที่หนึ่งได้ การเติบโตแบบไฮสปีดของเอเชียตะวันออกเนี่ยก็ มีทำให้ เอ่อ ทฤษฎีฝูงห่านบินเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาโดยมีญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเป็นห่านจ่าฝูง แต่ว่าเมื่อโลกยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ หันมาสนใจการพัฒนานวัตกรรมเป็นหลัก คนจำนวนมากเนี่ยก็พากันแกะรอยเส้นทางเสือกระโดดที่ทำให้บริษัทจากเกาหลีใต้และไต้หวันเติบโตล้ำหน้าญี่ปุ่นไปค่ะ วันโอวัน In Focus สัปดาห์นี้นะคะ ก็เลยจะมาชวนคุยกันเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยยุทธศาสตร์เสือกระโดด โดยจะมองผ่าน สอง บทความนะคะ จากเว็บไซต์วันโอวันนะคะ ก็คือบทความแรก เอ่อ เป็นบทความของอาจารย์วิรยุทธ์การชูฉัตรนะคะ ชื่อบทความ สาม ยุทธศาสตร์แคชอัพ ตลาดเสรีฝูงห่านบินและเสือกระโดด และบทความต่อมานะคะ เพิ่งจะเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของเราเมื่อเร็วๆนี้ โดยคุณแบงค์งามอรุณโชตินะคะ ชื่อบทความการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยยุทธศาสตร์เสือกระโดด จะกระโดดได้ไกลพื้นฐานต้องแข็งแกร่ง ซึ่งเป็นบทความที่ต่อยอดมาจากงานของอาจารย์วิรยุทธ์ค่ะ ค่ะเบนคะ ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่อง เอ่อ ยุทธศาสตร์เสือกระโดดเนี่ย เบนช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าทฤษฎีฝูงห่านบินเนี่ยมันคืออะไร
อ่าครับก็บทความของอาจารย์วีรยุทธ์เนี่ยคือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยเราอยู่ที่กับดัก รายได้ปานกลางเนี่ยจริงๆก็หลายปี
ค่ะ
ไม่ใช่แค่หลายปีหลายทศวรรษแล้วนะครับเราก็พยายาม
ก็พูดกันมานานแล้วเนอะอืม
พูดกันมานานมากเราก็พยายามหาทางออกว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่ทำให้เราเนี่ย โตจากประเทศรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศรายได้สูงได้
ค่ะ
นะครับซึ่งเวลาที่เราหาแนวทางเนี่ย เราก็จะมองตัวอย่างจากบางประเทศใช่ไหมครับว่าประเทศที่เขาสำเร็จเนี่ยเป็นยังไงซึ่งประเทศที่สำเร็จเนี่ยก็ จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่หลาย หลายประเทศเนี่ยให้ความสนใจวงวิชาการให้ความสนใจศึกษามากก็คือ กลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นเสือเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับมีสี่ตัวก็คืออ่ะญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ไต้หวันและก็สิงคโปร์สี่ตัวซึ่งไทยตอนแรกก็เฉียดๆแล้วจะเป็นตัวที่ห้าใช่ไหมครับแต่ว่าก็โดนดับฝันไปก่อน
อืม ค่ะ
นะก็ก็โดนดับฝันไปก่อนนะครับแล้วก็ คราวนี้คนก็จะมาสนใจสี่ตัวนี้แหละว่าเขาทำยังไง
ค่ะ
นะครับซึ่งบทความของอาจารย์วีรยุทธ์เนี่ยก็จะยกถึงทฤษฎีแรกเลยคือทฤษฎีฝูงห่านบิน นะครับทฤษฎีฝูงห่านบินเนี่ยเป็นทฤษฎีที่เสนอโดยศาสตราจารย์คานาเมะอาคามัตสึ
อืม
จากญี่ปุ่น นะครับคือเขามองว่าฝูงห่านบินคือยังไงฝูงห่านบินก็คือว่าเวลาที่ห่านบินนะครับ
ค่ะ
มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวนำเป็นจ่าฝูง
อืม
แล้วตัวอื่นถึงจะบินขึ้นไปตาม
ค่ะ
เขาก็จะเปรียบห่านนี่แหละเป็นเหมือนแต่ละประเทศนะครับคือต้องมีประเทศหนึ่งที่นำขึ้นไปก่อน แล้วถึงจะพาประเทศอื่นเนี่ยตามกันขึ้นไป ซึ่งประเทศที่ว่านั้นเนี่ยประเทศแรกเลยที่บินขึ้นไปได้ก็คือประเทศญี่ปุ่น
อืม อืม
ในในตอนนั้นคือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ตอนนั้นเนี่ยจากประเทศยากจนจากประเทศ
ค่ะ
รายได้ปานกลางเนี่ยสามารถพัฒนาการผลิตสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมได้ก่อนใคร
อืม
อืมแบบสามารถมีอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมขั้นสูงเนี่ยก่อนประเทศอื่นเลยในเอเชีย ในตอนนั้น
ก็แสดงว่ามีประเทศอื่นที่เป็นห่านที่บินตามจ่าฝูงไปใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่
ค่ะ
และคือญี่ปุ่นคือถามว่าแล้วประเทศอื่นจะบินตามยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยโอเคตอนแรกก็พัฒนาของตัวเองแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอค่าแรงในประเทศสูงขึ้น
อืม
นะครับเขาก็ต้อง
ค่ะ
มีการย้ายฐานการผลิตใช่ไหมอ่ะย้ายไปเกาหลีใต้ย้ายไปไต้หวันบ้าง ไปหาประเทศที่ค่าแรงต่ำกว่าและพอมันเกิดการย้ายฐานการผลิตนะครับมันก็เกิดการอะไรเกิดการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกันเกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีเกิดการถ่ายทอดความรู้กัน
อืม
ก็ทำให้ประเทศอย่างเกาหลีใต้อย่างไต้หวันอย่างสิงคโปร์อะไรพวกนี้ก็อ่ะก็เริ่มโตขึ้นมาตามก็เริ่มพัฒนาอุตสาหกรรมขึ้นมาตามนะครับก็เริ่มขึ้นมาไล่กวดญี่ปุ่นได้ในที่สุด
ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้ถึงจุดหนึ่ง ญี่ปุ่นเนี่ยประมาณช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยญี่ปุ่นก็เริ่มเขาเรียกว่าอิ่มตัว
อืม
การพัฒนาเริ่มชะลอตัวแล้วนะครับก็จะมีห่านตัวหลังๆเนี่ยเริ่มบินไล่ขึ้นมา
<chuckles>
อ่าก็คือ
มีการแย่งเป็นจ่าฝูงแทน
แน่นอนใช่ก็จะมีสองตัวหลักๆเนี่ยก็คือก็คือเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันที่ที่เริ่มเริ่มไล่ตามขึ้นมาตามญี่ปุ่นขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยพอญี่ปุ่นเขาเริ่มเริ่มชะลอตัวไปคนก็เริ่มสนใจสองตัวหลังมากขึ้นสองประเทศหลังมากขึ้นก็คืออ่ะ อ่าญี่อ่าเกาหลีใต้และไต้หวัน
ค่ะ
ว่าเอ๊ะสองประเทศนี้เขาทำยังไง นะครับ ก็จะเกิดอีกทฤษฎีหนึ่งขึ้นมา อีกยุทธศาสตร์หนึ่งขึ้นมา
อืม
ซึ่งศาสตราจารย์คุณลี ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลเนี่ยของเกาหลีใต้นะครับ ก็ได้เรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์เสือกระโดด อ่า ตอนแรกห่านบินตอนนี้เป็นเสือกระโดดแล้ว
อืม ชื่อน่ารักทั้งนั้น
เสือกระโดด <laughs> ใช่ เออเนาะ
ค่ะ
คือเสือกระโดดเนี่ยทำยังไงนะครับ ถ้าง่ายๆเลยแปลตรงตัวก็คือเอาเป็นเสือที่ ที่ ที่กระโดดเสือที่พุ่งทะยาน
อ่า
เออ แบบจาก จากจุดหนึ่งจากประเทศที่เคยเป็นรายได้ต่ำรายได้ปานกลางเนี่ยถึงจุดหนึ่งทะยานขึ้นไปเป็นรายได้สูงขึ้น คือเป็นการทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว
ก็คือมีการพัฒนาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนสามารถเปลี่ยนระดับสถานะทางเศรษฐกิจได้
ใช่ครับ และถามว่ารวดเร็วเนี่ยทำได้ยังไงใช่ไหม ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะทำได้
อืม
นะครับ ศาสตราจารย์คุณลีเนี่ยบอกว่าจะมีอยู่สามรูปแบบที่ที่เขาทำได้นะครับ
ค่ะ
อาจารย์วีรยุทธ์สรุปมาเป็นสามคำสั้นๆเป็นภาษาไทยนะครับ หนึ่งคือไล่ตามเขา
อืม
ไล่ตามเขาเราทำเองและเขย่งก้าวกระโดด เดี๋ยวเราไปทีละคำนะครับว่าแต่ละคำเนี่ยคืออะไร
ได้ ได้ค่ะอ่าไล่ตามเขา
นะไล่ ไล่ตามเขาก่อน ไล่ตามเขาก็คือ path following นะครับ ก็คือว่าอันนี้อันนี้คือปกติมากคือมันก็คือเราเดินตามรอยประเทศชั้นนำอ่ะประเทศเขาเนี่ยพัฒนาอุตสาหกรรมอะไรพัฒนาการผลิตอะไรเราก็เดินไปตามนั้น
อืม
เขาไปถึงไหนเราไปถึงนั้นเราเดินตามก้นเขาซึ่งเกาหลีใต้ก็ทำในช่วงแรกๆก็คือทำตามญี่ปุ่นใช่ไหมญี่ปุ่นผลิตทีวีอนาล็อกมาผลิตโทรศัพท์มาเกาหลีใต้ก็ทำตามก็คือ copy ตามทำตามนะครับแต่ว่าไอ้รูปแบบนี้โอเคมันอาจจะ
อืม
play safe ใช่ไหมโอเคเขาทำเราทำด้วยแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันจะโตเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะยังยังไม่ได้โตไปได้มากขนาดนั้นเพราะเป็นแค่การเดินตามรอยเขา
อืม
มันก็จะมีอีกสองทฤษฎีนะครับตัวที่สองเนี่ยที่อาจารย์วิรยุทธ์บอกว่าคือเราทำเอง path creating คืออะไรก็คือว่าแทนที่จะเดินตามก้นเขาเนี่ยเราคิดใหม่ทำใหม่เลยดีกว่าเราไปทำอย่างอื่นที่ไม่เคยไม่เคยมีใครทำมาก่อน
อืม
นะครับอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเคยเป็นผู้นำการผลิตทีวีอนาล็อกใช่ไหมแต่เกาหลีใต้เนี่ยเขาคิดว่าเออเราไม่เดินตามเขาแล้วเราจะเปลี่ยนไปทำอะไรที่มันใหม่กว่านี้โอเคเป็นทีวีเหมือนกันแต่ว่าเป็นทีวีที่มันมันไม่เคยมีมาก่อนอ่ะเป็นทีวีที่รูปแบบใหม่ๆก็คือเป็นทีวีดิจิทัลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มาจากเกาหลีใต้
อืม ก็คือไปหาเส้นทางใหม่สร้างเทคโนโลยีใหม่ขึ้นด้วยตัวเอง
ใช่หาเส้นทางใหม่ไปเลย
ซึ่งก็เสี่ยง ค่ะ
ใช่แต่ว่าอย่างอย่างที่อย่างที่พี่เตยบอกว่ามันเสี่ยงเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือกว่าที่เราจะคิดค้นอะไรใหม่อ่ะมันต้องมันต้องใช้กำลังกายกำลังสมองอะไรเยอะมาก
อืม อืม
ใช่ไหมครับต้องลงทุนเยอะด้วยลงทุนเดี๋ยว อาร์ แอนด์ ดี อะไรเงี้ยเยอะด้วยแล้วมันจะสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมแล้วทำไปแล้วมันจะดีไหมมันจะไปต่อได้หรือเปล่าเออ
ใช่ครับสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้แล้วถ้าเกิดไม่สำเร็จเนี่ยก็คือเหมือนเอาเงินไปทิ้งเลยอ่ะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
อืมเสียเวลาด้วยอืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าใช่แต่ถ้าคือมันเหมือนเหมือนเป็นการพนันเหมือนกันเนาะคือแต่ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จอ่ะมันก็จะ
อืม
แบบพุ่งทะยานเลย
อืม
ใช่ไหมเหมือนเหมือนทีวีดิจิตอลของเกาหลีใต้ที่ทุกวันนี้ทั่วโลกใช้กัน
ใช่
เออคือมันมันมันขึ้นอยู่กับว่าอุตสาหกรรมเราเราเราอยากจะไปทางไหนอยู่อยู่กับว่า เรากล้าเสี่ยงมากขนาดไหนด้วย นะครับนี่ปัจจัยหนึ่ง
อืม ค่ะแล้วเอ่อรูปแบบที่สามที่อาจารย์คุณลีพูดถึงนี่คือเป็นยังไงคะ
อ่าแบบที่สามเนี่ย เดี๋ยวสรุปแบบที่หนึ่งกับสองนิดนึงก็คือแบบที่หนึ่งเนี่ย อ่าเดินตามเขาคือบางทีอาจจะ play safe ไป ใช่ไหมครับว่าอ่ะอาจจะ
ค่ะ
play safe ไปแล้วบางทีผลที่ได้มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้มากขนาดนั้น แบบที่สองคือเราทำเองนะครับมันก็เสี่ยงไปอีกคือโอเคบางทีถ้ามันสำเร็จมันอาจจะอาจจะได้ผลเยอะแต่ว่ามันก็เสี่ยง อาจารย์คุณลีก็เลยเสนอแบบที่สามว่าอ่ะมันก็เหมือนเป็นแบบที่อยู่ตรงกลางระหว่างหนึ่งกับสอง โอเคมันอาจจะเสี่ยงน้อยลงมาหน่อยแต่ว่ามันก็โอเคสำเร็จได้เหมือนกันนะก็คือแบบที่เรียกว่าเขย่งก้าวกระโดด
ค่ะ
หรือ stage skipping นะครับอาจารย์วิรยุทธ์อธิบายอย่างนี้ครับเขาบอกว่า มันคือการก้าวกระโดดขั้นตอนที่ผู้นำเนี่ย เคยทำพลาดมาก่อนโดยอาศัยประโยชน์ของการมาทีหลังเพื่อที่จะเดินลัดไปยังกระบวนการล่าสุดเพื่อที่จะเข้าใกล้ผู้นำมากที่สุดแปลว่าอะไรอันนี้เขายกตัวอย่างครับยกตัวอย่างถึงการผลิตชิป อ่ะคือถ้าเป็นประเทศอย่าง อเมริกาหรือญี่ปุ่นเนี่ย เวลากว่าจะผลิตชิปเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาทีละ step ใช่ไหมเริ่มตั้งแต่อ่ะตอนแรกความจำเป็น เป็นเป็นหนึ่งกิกหนึ่งกิกเพิ่มมาเป็นสองกิกเป็นสี่กิก
ก็คือจะมี
แปดกิกหกสิบ
การพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องกันไป
ใช่พัฒนามาเรื่อยๆใช่ไหมอย่างความจำของของชิปอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆคือบทความนี้จะยกตัวอย่างนะครับอย่าง
อืม
อเมริกากับญี่ปุ่น ช่วงหนึ่งเขาผลิตชิป ใช่ไหมแล้วชิปเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับตอนแรกเนี่ยเอ่อจะเป็นหนึ่งกิโลบิต
ค่ะ
อ่ะก็เริ่มพัฒนาเป็นสองกิโลบิตเป็นสี่กิโลบิตแปดกิโลบิต ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงบทความนี้จะสุดที่หกสิบสี่กิโลบิต นะครับยกตัวอย่าง
ค่ะ
นะคราวนี้เกาหลีใต้เนี่ยถ้าอยากจะตามรอยทำยังไง คือแทนที่ว่าจะไปเริ่มที่หนึ่งกิโลบิต และค่อยๆไต่มาเป็นหกสิบสี่กิโลบิตเนี่ย วิธีการเขย่งก้าวกระโดดของเขานี่ก็คือว่า คุณก็ไปเริ่มที่หกสิบสี่กิโลบิตเลยสิ คุณจะไปเริ่มตั้งแต่หนึ่งทำไม
อืม
ใช่ไหมเพราะว่ากว่าสหรัฐกว่าญี่ปุ่นเนี่ยกว่าจะพัฒนาชิปได้จากหนึ่งเป็นหกสิบสี่กิโลบิตเนี่ยใช้เวลาบางทีเป็นสิบ สิบปี
อืม
นะครับแทนที่เกาหลีใต้จะไปเริ่มจากหนึ่งเนี่ย คุณเสียเวลาไปเลยเป็นสิบ สิบปีอ่ะคุณก็ไปเริ่มหกสิบสี่ไปเลยง่ายกว่าประหยัดเวลาไปเยอะเลย
อืมคือเขาก็ลองผิดลองถูกมาแล้วเราก็ไปสานต่อจากเทคโนโลยีที่เขาทำไว้
นะครับเนี่ย อ่ะถูกใช่ไหนๆเขาก็ทำมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปเริ่มใหม่แล้วก็ไปเริ่มตรงนั้นได้เลยนะครับก็จะช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะ
ค่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นสามยุทธศาสตร์เสือกระโดดที่อาจารย์วีรยุทธ์เนี่ยเอามาบอกเล่ากันแต่ว่าการจะเลือกยุทธศาสตร์ไหนเนี่ยมันมันก็มีหลายปัจจัยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับหลายอย่างขึ้นอยู่กับความพร้อมขึ้นอยู่กับรูปแบบอุตสาหกรรมของเราซึ่งตรงนี้อาจารย์วีรยุทธ์จะไม่ได้ลง
ค่ะ
detail ไว้มาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็จนไม่นานนี้ก็จะมีอีกบทความหนึ่งที่ที่เพิ่งลงทางวันโอวันของเรานะครับเป็นของคุณแบงค์งามอรุณโชติคุณแบงค์เนี่ยก็เขียนเกริ่นไว้เลยว่าบทความนี้ต้องการจะต่อยอดจากบทความนั้นของอาจารย์วีรยุทธ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับบทความนี้ก็อย่างที่คุณเตยบอกก็คือชื่อว่าการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยยุทธศาสตร์เสือกระโดดนะครับจะกระโดดได้ไกลพื้นฐานต้องแข็งแกร่งนะซึ่งบทความนี้แบงก์ก็จะให้ detail ไว้ว่าแล้วการที่เราจะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เสือกระโดดได้เนี่ย
อืม
ต้องทำยังไงบ้างอ่ะมันมีองค์ประกอบอะไรมีเงื่อนไขอะไรนะครับซึ่งคุณแบงก์ก็พูดถึงสองเงื่อนไขแล้วก็สี่องค์ประกอบว่าเราต้องมีต้องมีสองเงื่อนไขแล้วก็สี่องค์ประกอบนี้แหละเราถึงจะเป็นเสือกระโดดได้
อืม ค่ะ ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อ่ะมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
สองเงื่อนไขที่ว่านี้คุณแบงก์บอกว่าหนึ่งคือรัฐจะต้องมีขีดความสามารถสูงแน่นอนรัฐเป็นคนที่ผลักดันใช่ไหมรัฐจะต้องมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
นะครับแต่บทความนี้แบงค์จะไม่ได้ลง detail ไว้เพราะว่าแบงค์เคยพูดไว้ในบทความก่อนๆนะครับแบงค์เคยเขียนบทความเรื่องและแล้วเสือตัวที่ห้าก็ปรากฏนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เนี่ยสามารถไปหาอ่านดูได้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยแบงค์จะอธิบายว่ารัฐที่มีประสิทธิภาพรัฐที่เอื้อต่อการพัฒนาเนี่ยต้องเป็นรัฐแบบไหน
ค่ะ อืม
อืมต้องมีรูปแบบแบบไหนนะครับอันนี้จะไม่ลง detail ในบทความนี้นะฮะแล้วก็แต่แน่นอนว่ารัฐอย่างเดียวเนี่ยไม่พอใช่ไหมเพราะว่าในการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากคืออะไรกลุ่มทุน
ค่ะ
ครับกลุ่มทุนกลุ่มเอกชนใช่ไหมอย่างเวลาเกาหลีใต้ที่เขาพัฒนาเศรษฐกิจก็คือจะเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มทุนอย่างกลุ่มแชโบลซัมซุงอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหมหลายๆประเทศก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวเนี้ยรัฐกับทุนเนี้ยเป็นแบบไหนนะครับซึ่งแบงค์เหมือนกันแบงค์ก็เคยเขียนในอีกบทความหนึ่งที่ชื่อว่าเมื่อปีศาจจับคู่ร่ายรำนะครับทำไมเป็นปีศาจเพราะอะไรเพราะว่าในวงวิชาการเนี่ยเขาจะบอกว่ารัฐกับทุนคือปีศาจคนละตัวกัน
อืม ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนกับว่าเป็นปีศาจเนี่ยจับคู่ร่ายรำกันประเทศจะไปทางไหนก็
ต้องมาจับมือกัน อืม
ใช่ก็ขึ้นอยู่กับว่าปีศาจสองตัวเนี้ยจะร่ายรำจังหวะไหนท่าไหน
อืม ฟังดูเซกซี
อืมใช่อันนี้
<chuckles>
<laughs> ฟังเออก็ฟังดูน่ารักดีนะครับเนี่ยเนี่ยแบงก์ก็จะสรุปว่าเออแบบประเทศเราจะพัฒนาอุตสาหกรรมได้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่ารัฐกับทุนเนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่นี่นี่คือสองเงื่อนไขหนึ่งก็คือรัฐต้องมีประสิทธิภาพสูงและสองก็คือว่ารัฐกับทุนต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีระดับหนึ่ง
ค่ะ
ครับซึ่งตรงนี้จะไม่ลง detail มากนะครับไปหาอ่านกันได้ในบทความเก่าๆของแบงค์นะครับแต่ว่าบทความนี้แบงค์จะพูดถึงสี่องค์ประกอบ ซึ่งแบงค์บอกว่าเป็นเสมือน checklist ว่าก่อนที่เราจะเป็นเสือกระโดดได้เนี่ยเราต้องมีสี่องค์ประกอบนี้
ค่ะ
สี่องค์ประกอบที่ว่านี้คืออะไรนะครับอย่างแรกคือ หนึ่งคือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอน ใช่ไหมเวลาจะทำอะไรไม่ต้องไม่ต้องเป็นระดับประเทศก็ได้เราจะทำธุรกิจอ่ะก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร
อืม
ใช่ไหมคืออย่างแรกคือเราต้องระบุได้ว่าสินค้าเป้าหมายที่เราจะผลิตเนี่ย เป็นสินค้าแบบไหน
ค่ะ
เออเราไม่ใช่แค่บอกว่าเราจะเราจะพัฒนาอุตสาหกรรมนะแต่ว่าเราบอกกว้างๆว่าเราจะพัฒนาอุตสาหกรรมแต่ไม่บอกว่าจะพัฒนาอะไรเองก็ไม่ใช่
อืมเราต้องรู้ว่าอะไรที่เราจะสามารถต่อยอดหรือว่าจะลงทุนพัฒนาไปต่อคือแบบอะไรที่มันชัดเจนใช่ไหม
ใช่ต้องบอกเลยว่าอ่ะเราจะผลิตชิปนะเราจะผลิต
อืม
เอ่อแล็ปท็อปนะอะไรเงี้ยต้องบอกชัดเจน นะครับไม่งั้นไม่งั้นมันจะมั่วซั่วมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยคือโอเคบางทีเราอาจจะไม่ต้อง อาจจะไม่ต้องผลิตสมบูรณ์แบบก็ได้คือเราอาจจะเลือกแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของห่วงโซ่การผลิตก็ได้ นะครับอย่างเช่นว่ารถยนต์อย่างเงี้ยเราอาจจะเลือกแค่
อืม
specialize แค่ชิ้นส่วนบางส่วนของรถยนต์ก็ได้
อืม
มันจะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมเราหรือว่าทักษะเทคโนโลยีเรามีขนาดไหน ซึ่งอันนี้เราก็ต้องเลือกให้ชัดเจนว่าเราจะผลิตส่วนไหนไม่ใช่บอกกว้างๆอืมอันนี้คือปัจจัยแรกก็คือเป้าหมายเนี่ยต้องชัดเจนนะครับแล้วก็รวมถึงว่าอ่ะ
อืม
เราต้องบอกได้ด้วยว่าบริษัทใดหรือว่าประเทศใดที่เป็นคู่แข่งกับเรา ใช่ไหมอย่างเช่นว่าอ่ะเราอยากแข่งกับ
อืม
แข่งกับเวียดนามอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าเวียดนามเขาทำอะไรอยู่ เออแล้วเราก็เราก็ดูว่า
คือก็ต้องรู้จักผู้เล่นอื่นๆในตลาดเดียวกัน
ใช่แล้วเราก็ดูว่าเราจะทำยังไงถึงจะแข่งกับเขาได้เราจะไปเน้นอุตสาหกรรมอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้คืออันแรกคือเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็องค์ประกอบที่สองก็คือ ข้อมูลที่เพียงพอ
ค่ะ
อ่ะคืออะไรก็แน่นอนเวลาจะทำอะไรเนี่ย เราก็ต้องมีข้อมูล backup ว่าอุตสาหกรรมที่เราจะทำเนี่ยมันมันเป็นยังไง เออมัน work ไหมตลาดโลกเขาไปถึงไหนกันแบบไม่ไม่ใช่ว่าสมมติว่า สมมติว่าโลกเขาตอนเนี้ยการเก็บความจำใช่ไหมทุกวันนี้เขาใช้แฟลชไดรฟ์กันเขาใช้ Google Drive กันแล้ว แต่ว่าเราจะไปผลิตแผ่น
อืม
ซี ดี อ่ะ <laughs> มันมันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหม
ทำแผ่นซีดีที่ล้ำมาก แต่ว่าโลกเขาไม่ใช้กันแล้ว
เออก็ไม่ใช่แล้ว ใช่เพราะว่าลองดูสิแบบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทุกวันเนี้ยไม่ได้มีช่องใส่ซีดีแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมถ้าเราไปผลิตแผ่นซีดีมันก็ล้าสมัยแล้วแล้วใครจะไปซื้อ ใช่ไหมหรือบางคนบางคนแบบยิ่งกว่านั้นไปผลิตพวก
อืม
สามจุดห้า floppy A อะไรเงี้ยซึ่ง <laughs> บางทีเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ
วันนี้รู้อายุเลยอ่ะ
โบราณวัตถุ
<laughs> รู้อายุเลย
<chuckles>
เอออะไรอะไรประมาณนี้เราก็ต้องรู้แล้วก็ต้องรู้ว่าตลาดโลกอะไรเงี้ยจะเป็นยังไง นะครับหรือการผลิตแต่ละอย่างเนี่ยต้องรู้ว่าเออมันต้องการอะไรบ้างงบประมาณต้องเท่าไหร่ระยะเวลามันต้องเท่าไหร่ก็ต้องรู้ข้อมูลพื้นฐานตรงนี้
อืม อืม
อืมนะครับอันนี้ข้อมูลที่เพียงพอ
ค่ะ
เนาะอย่างที่สองแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยอ่ะผู้เล่นที่มีความพร้อม
ค่ะ
อ่ะแล้วแน่นอนเราก็ต้องรู้ว่าเราจะเดินหน้าอุตสาหกรรมเนี้ยเรามีความพร้อมมากขนาดไหน
อืมผู้เล่นคือใคร
ใช่ไหมอย่างอย่างเช่นว่าอ่ะผู้เล่นก็อันแน่นอนตัวเราเนี่ยแหละว่าตัวเราพร้อมขนาดไหน
ค่ะ อืม
ว่าอ่ะอย่างสมมุติว่าเราลองดูว่ากลุ่มทุนที่จะเดินหน้ากับเราเนี่ยกลุ่มทุนเขามีเงินทุนมากพอไหมเขามีความสามารถมากพอไหม
อืม
อืมหรือกลุ่มทุนในประเทศถ้าเกิดว่ายังไม่มีความสามารถมากพอเนี่ยเราจะไปจับมือกับทุนต่างประเทศแทนได้ไหม
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาที่องค์ประกอบสุดท้ายนะครับก็คือเครื่องมือทางนโยบายที่จะควบคุมพัฒนาการของอุตสาหกรรมคืออะไรก็คือว่าคือว่ารัฐเนี่ยจะมีนโยบายแบบไหนที่จะผลักดันให้อุตสาหกรรมเดินหน้าได้
ค่ะ
ซึ่งบทความนี้จะยกตัวอย่างถึงนโยบายหนึ่งก็คือนโยบายที่เรียกว่าการแทรกแซงสนับสนุนภาคเอกชนแบบมีการแข่งขันนะฮะ Contest Based Interventions ซึ่งแบงก์เขาจะเรียกย่อว่าเป็นการสนับสนุนแบบแข่งขัน
มันคืออะไร
อ่าคืออะไรอ่ามันคืออะไรอันนี้อันนี้เป็นคำศัพท์ยากเหมือนกันนะครับก็อ่าคืออะไรก็คือว่าเวลาที่เราสนับสนุนกลุ่มทุนเนี่ยอ่าบางบางทีบางทีเราเราไม่ได้สนับสนุนแค่ทุนกลุ่มเดียว
<chuckles> อืม
ใช่ใช่ไหมคือบางทีถ้าเกิดว่าเราใส่ไข่ในตะกร้าใบเดียวมันก็เสี่ยงอ่ะบางทีอ่ะเราก็เลือกหลายๆกลุ่มเนี่ยมามามาทำด้วยกัน
อืม
เออแต่ว่าบางทีก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องให้เขาเขาแข่งขันพิสูจน์ความสามารถกันเองก่อนว่าสุดท้ายแล้วใครจะเหลือรอดใช่ไหมสุดท้ายแล้วใครจะมีความสามารถมากที่สุดที่จะไปต่อได้
อืม
อืมนะครับคราวนี้การการที่จะเลือกเนี่ยมันมันต้องทำยังไงการที่จะขับเคลื่อนเนี่ยนะครับแบงก์ก็จะบอกว่าเราจะต้องมีเครื่องมือวัดความสำเร็จที่แน่นอนอ่ะแน่นอนในการประเมินเนี่ยเราเราต้องมีเกณฑ์ชี้วัดใช่ไหมว่าอ่ะเราจะชี้วัดจากอะไรนะครับเราจะเลือกผลักดันกลุ่มเอกชนเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะวัดจากอะไรบ้าง
อืม
ง่ายๆเลยเบสิกนะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่าควรจะเลือกสนับสนุนผู้เล่นในจำนวนที่มากเพียงพอมาแข่งขันกันอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราเลือกกลุ่มเดียวเนี่ยบางทีมันเสี่ยงใช่ไหมแทงม้าตัวเดียวเสี่ยงอ่าแล้วก็เลือกเราก็เลือกมาหลายๆกลุ่มอ่าให้เขามาแข่งกันนะครับซึ่งการแข่งขันระหว่างทุนกลุ่มนี้ก็จะมีผลดีซึ่งแบงก์บอกว่าอาจจะมีผลดีอยู่สี่อย่างอย่างเช่นหนึ่งก็คือว่าพอเรามีคู่แข่งเนี่ยมันจะเกิดการเรียนรู้เต็มที่
อืม ค่ะ
อ่าเรียนรู้เกิดอย่างเต็มที่แล้วก็อย่างที่สองคือมันจะไม่เกิดการผูกขาดนะครับแล้วอย่างที่สามก็คือว่ามันจะลดโอกาสของการเกิดคอร์รัปชันเพราะว่าพอมีการแข่งขันมากพอเนี่ยคู่แข่งเขาจะช่วยตรวจสอบว่าอ่ะเฮ้ยบริษัทเรามันเล่นตุกติกไหมใช่ไหมเขาจะมีการตรวจสอบกันเองเราเล่นตุกติกไหมเราเราทำอะไรไม่โปร่งใสหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ประโยชน์อย่างที่สี่ก็คือว่า อำนาจต่อรองของรัฐจะสูงเพียงพอที่จะคุมเอกชนได้มันไม่เหมือนกับว่าไม่เหมือนกับว่าเราเราแทงม้าตัวเดียวคือแบบบางทีเอกชนจะมีอำนาจต่อรองสูง ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดไม่ไม่ใช่เขามันมีใครทำแล้วอ่ะเขาจะมีอำนาจต่อรองสูงมาก
อืม อืมไม่งั้นรัฐต้องไปง้อเนอะ
แต่ถ้า
อืม
ใช่ไม่งั้นเราต้องง้อแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกหลายกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณเล่นตัวแล้วก็ไปกลุ่มอื่นสิอะไรเงี้ย
อืม
อ่ามันมันก็เป็นกลยุทธ์หนึ่ง
เอางี้ก็ฟังดูดีนะถ้าให้แบบมีผู้แข่งขันในตลาดเยอะๆแล้วเราก็เอ่อสนับสนุนให้มีการแข่งขันกันเยอะๆรัฐก็จะเป็นคนได้ประโยชน์หรือเปล่า
อ่าใช่ซึ่งมันมันก็เป็นข้อดีตรงนี้ นะครับ
แล้วถ้ามีถ้ามีเอ่อผู้เล่นมีผู้แข่งขันเยอะเกินไปมันส่งผลเสียไหม
อ่าแน่นอน คือโอเคมีระดับหนึ่งก็ดีแต่ถ้ามีมากเกินไปเนี่ยมันก็เกิดผลเสียได้นะครับซึ่งแบงค์บอกว่า เอ่อ คือถ้าผู้เล่นมากเกินไปมันก็จะเกิดการผลิตที่มัน มันมากเกินไป
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือแบบพอผลิตมากเกินไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าบางทีตลาดเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
อืม
ผลิตมากไปคนไม่ซื้อสุดท้ายกลายเป็นว่าสินค้ามันเหลือ
ก็ล้น
มันกลายเป็นว่าลงทุนไปมันสูญเปล่าไปเลย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูดีๆว่าเราจะเลือกบริษัทจำนวนเท่าไหร่ มันถึงจะเหมาะกับตลาดที่เราจะขาย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าง สุดท้ายเนี่ยคุณแบงค์บอกว่า จะต้องแบ่งช่วงเวลาการประเมินและเลือกผู้เหลือรอดอ่าคือยังไงอันนี้ก็คือว่าเราไม่ใช่บอกว่า เราให้เวลาคุณเท่าไหร่ก็ได้ ไม่งั้นอย่างเงี้ยกว่ากว่าจะทำสำเร็จอะบางทีใช้เวลาเป็นสิบยี่สิบปีซึ่งมันก็นานไป
อืม
อืมใช่ไหมเรากำหนด deadline ไปเลยว่าเนี่ยคุณต้องทำให้สำเร็จภายในเวลาเท่านี้เท่านี้ นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้อง เอ่อต้องเลือกด้วยว่า ใครที่มีความสามารถมากที่สุด อ่าจากจากที่แข่งขันกันมาเนี่ยใครใครที่ดูจะ work ที่สุด อ่ะสุดท้ายแล้วเราก็ไปเราก็ค่อยไปทุ่มกับอุตสาหกรรมนั้นค่อยไปทุ่มกับกลุ่มทุนนั้น
อืม
อืมอันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับแต่ว่าแนวแนวทางของการใช้นโยบายที่จะผลักดันอุตสาหกรรมของรัฐเนี่ยจริงๆก็จะมีหลายแบบแต่ว่าบทความนี้จะยกมาแบบเดียว
ค่ะ
เนาะนะครับซึ่ง ถามว่าทำไม ประเทศหลายๆประเทศในโลกเนี่ย โอเคเราเรามีแนวทางมาให้แล้วมีสองเงื่อนไขสี่องค์ประกอบเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้จะถึงสำเร็จถึงจะเป็นเสือกระโดดได้ นะครับแต่ถามว่าทำไมหลายประเทศถึงทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า ก็เพราะว่าเนี่ยแหละครับมันมันขาดสองเงื่อนไขขาดสี่องค์ประกอบนี้
อืม
เนาะคืออย่างรัฐอย่างเงี้ยรัฐบางทีอย่างที่แบงค์บอกว่าสองเงื่อนไขคือรัฐต้องมีประสิทธิภาพ ซึ่งหลายประเทศอะทำตรงนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้ยากเลยอันนี้คือพื้นฐานสุดเลย
ยากแล้ว <chuckles> เริ่มมาก็ยากแล้ว
เริ่มมาก็ยากเลยสองความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและทุน
อืม
เออมันมันมันต้องมันต้องมันต้องดีมันต้อง
อืม
เออมันต้องพากันขับเคลื่อนได้ซึ่งหลายประเทศเนี่ยบางทีก็รัฐเกรงใจทุนบ้างอะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมบางทีการจัดลำดับความสำคัญอะไรเงี้ยบางทีมันมันไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้น
อืม
ใช่ไหมหรือว่าไอ้อย่างสี่องค์ประกอบเนี่ยคือ อ่าอย่างเช่นบอกว่าอุตสาหกรรมจะพัฒนาต้องมีเป้าหมายต้องรู้ว่าอุตสาหกรรมอะไรบางทีรัฐหลายที่ก็จะ ไม่ได้ตามนั้นก็จะบอกว่าเนี่ยเราจะพัฒนาอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว detail ไม่มี
อืม
อืม detail ไม่มีสุดท้ายแล้วมันก็เลยเละเทะอ่าแล้วก็ไม่รู้ทิศทางว่าจะไปทางไหนใช่ไหมครับอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งที่ฮือฮาที่บอกว่าเราจะไปดวงจันทร์ให้ได้ภายในเจ็ดปี
อืม <chuckles>
ใช่ไหมอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าดี
ไปทำไมก่อน
ไปทำไมก่อนใช่ตรงนี้ก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะไปทำไม
อืม
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยจะทำอะไรบ้างก็ยังไม่มี detail คือหาข้อมูลเนี่ยก็ยังน้อยมากนะครับคือตรงนี้อาจอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันเพิ่งประกาศมาด้วยแหละอาจจะยัง
อืม
detail อาจจะยังจะน้อยอาจจะต้องรอดูไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
detail ยังน้อยอย่างนี้อยู่ยังไม่สามารถกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนยังไม่สามารถบอกเส้นทางที่ชัดเจนได้เนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จมันก็จะน้อยมากนะครับไม่ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมอวกาศเท่านั้นแต่รวมถึงอุตสาหกรรมทุกๆอย่างที่เราจะผลักดันด้วยครับอันนี้ก็ก็ถือว่าฝากไว้สำหรับสำหรับคนที่เอ่อมีมีอิทธิพลเนาะมีอำนาจในการกำหนดนโยบาย
อ๋อผู้กำหนดนโยบายเนาะ อืม
นะครับก็ฝากไว้เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดก่อนที่เราจะผลักดันอุตสาหกรรมให้ไปสำเร็จนะครับและประเทศเราก็จะได้หลุดออกจากกับดักรายได้ปานกลางสักทีเนาะ
ค่ะก็วันนี้นะคะทั้งบทความของอาจารย์วิริยุทธ์แล้วก็คุณแบงค์งามอรุณโชตินะคะก็ทำให้เห็นเอ่อพูดว่าเป็นรูปแบบตัวอย่างการพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องยุทธศาสตร์เสือกระโดดนะคะซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าประเทศที่เขาพัฒนาได้เนี่ยมันต้องมีการวางทิศทางนโยบายที่ชัดเจนแล้วมองเห็นว่าตัวเองจะทำอะไรแล้วก็พัฒนาไปซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะคะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่ผู้กำหนดนโยบายเนี่ยต้องคิดนะคะค่ะและนี่ก็คือรายการ วันโอวัน In Focus ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถอ่านผลงานที่เกี่ยวข้องได้ที่เว็บไซต์ ดี วันโอวัน ดอท เวิลด์ แล้วก็ติดตาม วันโอวัน In Focus ได้ทุกสัปดาห์ทาง วันโอวัน เช่นกันค่ะ วันนี้ดิฉันเตยวจนาวรยางกูล
และผมเบนวงศ์พันธ์อมรินทร์เทวา
ค่ะ พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ